น้องชายเห็ดหยังหวานนี่พี่น้อง
แน่ พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้โดนเต็มเต็ม
เบิ่งเด้ ก็
ยังอยู่นะ
นี่แม่มันยังยังอยู่
ว่าแม่น้อยนะมันเป็นหยังเฮ้ย ถ้าแม่ใหญ่นั่น มนุษย์ยังอันนี้
ตอดตอดบ่
ออกมันมีอยู่นี่
ยังออกเอายังออก
อืม
ใส่ บ่เห็น
เหี่ยวใส่ซื่อๆซะ
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง อ๋อ วือวือวือพี่น้อง อ๋อแม่ยังยัง แม่ยังยังอยู่
โอ้ยโอ้ย
หยุดหยุดหยุด
คุ้มเลยพี่น้องญาติ เอากลับแม่ กลับกินแม่
อันนี้บ่สิอันนะมีน้ำบ่
มีน้ำอยู่ โดย
มีมีมี
นี่นี่นี่ตัวนี้นะ
อ๋ออีหยังเขาเขาจะ
มี
เมี่ยม
มิมบ่
แม่น้อยๆนี่
ผึ่งน้อย มิม
เออเออเออ
ออกไหม
คอยว่ามันใส่คอยแล้วนี่ เพราะมันมี ช่องใหม่
มีสองแม่จ้ะ
อืม
แดงๆบ่
มันคันนี้
น่าจะเจอของดีพี่น้อง
นี่ผมปักกันนะกินนี่ เอาตัวนี้เราไปกัด
ก็กระเบื้องคักก็ใส่เลยเมื่อนั้นเขาก็ใส่สองหัง ตอนนี้ <laughs> ตอนหนึ่งเละปากตัวหนึ่ง
ไม่ไรเอาไลฟ์สดเอาวิวเขา
อ่าหน้ามันจะออกเลยค่ะ
บ่ออก
นี่บุแม่น้ำมันนางมัน
นางมันอันนี้นะนางมันอืม
นางมันบ่เอาเก็บไว้
นี่กัดรวด
อืม
อันนี้เขาจะบักหำ
เอา
อืม
อืม
ซื้อมึงแน่
ลืมมึง
ซื้อมึงแน่
หวาน
อืม
อืมเฮ้ยเบิ้งหวาน ฮะ
พักแน่บ่
โอเค
โอ้ย
หวานเจี๊ยบเลย โอ้
หมุนบ่เป็น
เนี่ย จะซับมันสิ
หวานคักอีหลี
อืม
หวานหอม
หวาน
พอของดีพี่น้องเลย <laughs> ติดใจ
หอมหอม
อันนี้นั่งมันเด้อ เมื่อไหร่กับบังคับ กัดมา
แซ่บ
มากินผู้เดียวเบิด <laughs> เอาไม่อยากว่า
เจ็บคอเท่าไหร่
ไม่อยากว่าอยากว่าผ่านช่องห้างผู้เดียว
กินมึงดูนางมัน
เมื่อไหร่ให้เขา มันได้นาง
อืมจับกล่องบ่เป็น เอ้า
โอ้ยทางเปล่าไปพี่ทางนี้ไปพี่ แมวบ่บินมาตอดกับผากนะไปไปไป
แซ่บแซ่บแซ่บไป อื้อหือ
เบิ่งไปยิงเปล่า
ไป